พัฒนาโคราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพัฒนาโคราช เช่นเคยครับ พบกับผมเกียรติศักดิ์ตรนาครับ แล้ววันนี้ครับขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะครับท่านอาจารย์ศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ดรนายแพทย์สำยศสำเริงแหย่งกระโทกครับ ซึ่งวันนี้ท่านว่างจากภารกิจแล้วก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับโควิด สิบเก้า กับชาวโคราชและก็ประเทศไทยครับ วันนี้มีอะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ
ครับ เนื่องจากโควิด สิบเก้า
ครับ
กำลังระบาดอย่างมาก ตอนนี้ก็มีความสับสนไม่ไม่มีความเข้าใจทางวิชาการที่ตรงกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นบนวันนี้อยากจะเล่าทางวิชาการให้ฟังก่อนว่าโควิด สิบเก้า นี้มันเป็นอย่างไรและมันจะระบาดอย่างไรนะครับ
ครับ
อยากให้พี่น้องทางบ้านที่ได้ทราบนะครับว่าภาพที่เห็นนี่แหละ เป็นธรรมชาติของการระบาดของโรคทั่วๆไป พี่น้องดูนะครับ มันจะมีอยู่สามเฟสหรือสามระยะ ในการระบาด ระยะที่หนึ่งคือระยะเริ่มต้นเลยก็เรียกว่าเฟสหนึ่ง อย่างโควิด สิบเก้า นี่มันมาจากค้างคาวมาสู่คนก็เรียกว่าจากสัตว์สู่คน มันจะเป็น curve ลูกเล็กเห็นไหมเกิดขึ้นนิดเดียว
นี่ครับ
แล้วก็หายไปเนี่ย คนอาจจะมีแค่หนึ่งคนหรือห้าคนสิบคนที่ไปกินค้างคาวหรือติดต่อกันในกลุ่มเล็กๆตรงนั้นก่อนนี่เขาเรียกว่าเฟสที่หนึ่ง
อืม
พอเข้าสู่เฟสที่สองอย่างเฟสที่หนึ่งของโควิดนี่ก็อยู่ที่เมืองอู่ฮั่น
ครับ
ซึ่งมีจากผู้หญิงคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งแหละ จากนั้นมันก็ติดจากผู้หญิงคนหนึ่งมาสู่เฟสที่สองเฟสที่สองคนเริ่มเยอะละ
อืม
เช่นมีการเดินทางจากอู่ฮั่นมาประเทศไทย ไปเยอรมันไปอิตาลีนี่ก็เรียกว่าเฟสที่สองคือสามารถสืบเสาะได้ว่ามันมาจากคนแล้วจากคนสู่คน
อืม ครับ ครับ
แต่เป็นคนอยู่ในวงแคบ
ครับ อ๋อครับ
มายังไม่ไป generation ที่สามต่อ generation ที่หนึ่งคือคนนั้น ซึ่งคนจีน จากนั้นคนจีนก็มา generation ที่สองก็คือคนไทย หรือคนจีนด้วยกันแหละมาเมืองไทย แล้วก็ทำให้ติดต่อต่อ generation ที่สองนี่ก็เรียกว่าเฟสสอง
ครับ
คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่อยู่ในวงแคบ สืบได้ว่าไอ้คนเนี้ยติดแล้วมาจากไหน อย่างเช่นของเราตอนแรกๆห้ารายหรือยี่สิบกว่ารายนี่
ครับ
สามารถสืบได้ว่ามาจากคนจีน หรือไปติดต่อจากคนจีน หรือแม้แต่สืบได้ว่ามีพ่อแม่อยู่เมืองจีน แล้วก็ไปเรียนหนังสือแล้วติดต่อกันนี่เรียกว่า generation สอง
ครับ
ก็ยังมากอยู่ แต่ไม่มากเท่าไหร่
อืม
ยังไม่กระจายอย่างเต็มที่ พอเฟสสามนะพี่น้องครับ มันจะกระจายแบบทวีคูณเขาเรียกว่า exponential คือ curve มันจะรูปตั้งแหละ ก็คือเฟสสามเนี่ยมันจะขึ้นมากเพราะว่าจากสนามมวยของเราเนี่ยฮะ
อ๋อ ครับ
คนที่มาจากสนามมวยรู้ว่ามาจากไหนอยู่เฟสสอง แต่พอสนามมวยสมมติจะติดต่อห้าสิบคนที่เล่นมวยอยู่หรือร้อยคนเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วประเทศ แล้วทั่วประเทศก็ไปติดต่อไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนนี้
อืม
มันจะหนึ่งเป็นห้าสิบ ห้าสิบเป็นห้าร้อยไม่ใช่ธรรมดาแค่ห้าสิบเป็นร้อยนะ
กำลังกระจาย
นี่แหละเขาเรียกว่าเฟสสาม
อืม ครับ
เมืองไทยถ้าพูดตอนนี้กำลังเข้าสู่เฟสสามเพราะมันจะขึ้นทวีคูณท่านเห็นไหมครับจากวันหนึ่งสองคนยี่สิบห้าสิบตอนนี้วันละร้อยต่อไปจะเป็นวันละสี่ร้อยพี่น้องเตรียมใจไปเลยครับเพราะผมว่ามันขึ้นแค่ขนาดนี้ต่อไปจะขึ้นมาอีกอ่ะ
ครับ
มันจะขึ้นถึง หนึ่งพัน ถ้าไม่ทำอะไรมันจะขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับจากนั้นมันก็จะลง ระยะลงนี่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ขึ้นมาเต็มที่โดยไม่ไปกักขังไม่ไปกักตัวปล่อยไปเดินไปอิสระเหมือนอิตาลีตอนแรกหรือ
ครับ
เหมือนอังกฤษตอนแรกมันก็จะเกิดภูมิต้านทานขึ้นมา
อืม
เพราะว่ามันติดต่อทุกคนพอภูมิต้านทานมันก็ลงละมันไปติดต่อไม่ได้ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่ระยะเวลาแล้วแต่ชนิดของโรคเช่นไข้หัดหรือหวัดนกแต่โควิดเรายังไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนนะครับถ้าปล่อยธรรมชาตินะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามีการป้องกันนะการนี้การควบคุมป้องกันก็จะมีอยู่สามแบบครับท่านดู
โอ้โฮ
การควบคุม ก็จะมีอยู่สามแบบแบบที่หนึ่งคือปล่อยธรรมชาติอิตาลีนี่เดิมก็จะปล่อยธรรมชาติอังกฤษ อเมริกันนี่ ซึ่งก็ดีในแง่ที่ว่าไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องตายอะไรเลยให้ภูมิต้านทานมันคุมมันเองแต่ข้อเสียคือตายเยอะ
อ๋อ
แล้วถ้ามันเกิดเยอะๆในระบบสุขภาพไม่ไหวอย่างอิตาลีตอนแรกก็จะปล่อยอิสระตอนนี้เริ่มกักเมืองละปิดเมือง
อืม ครับ
อังกฤษก็เหมือนกันอเมริกาก็เหมือนกันไม่ไม่ใช้วิธีแบบที่หนึ่งแบบธรรมชาติซึ่งจะหายได้เอง แต่คนจะตายเยอะ
การสูญเสียเยอะ
อ่าใช่
ครับ
แล้วระบบสุขภาพไม่ทันเพราะมันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน
อืม ครับ
แบบที่สองคือแบบปิดเมืองเอาแบบเมืองจีนเนี่ย แบบอู่ฮั่นนี่ก็ปิดเกิดมาปั๊บปิดเมืองทันทีเลยอันนี้ก็เร็ว ในช่วงสิบสี่วันหรืออย่างมากเดือนหนึ่งเชื้อมันก็จะจำกัดตัวมันเอง
ครับ
ไม่มีเชื้อมาต่อมันก็หายแล้วไม่มีเชื้อเข้ามาใหม่ถูกไหมเพราะมันปิดเมืองแล้วไม่ติดต่อกันเพราะเขากักตัวหมดอันนี้ก็หายเร็ว
อื ม ครับ
ข้อดีคือเร็วแต่ข้อที่ทำไม่ได้คือใครทำได้อย่างเมืองจีนบ้างที่สั่งปิดเมืองแล้วทำได้อย่างเด็ดขาดออกมานี่ประหารชีวิตหรือจับติดคุกอย่างนี้
อืม เคร่งครัด ครับ
มันก็ทำได้แต่ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คืออย่างนี้ไม่มีภูมิต้านทานชุมชนก็เรียกว่า
อื
herd immunity เนี่ยก็อาจจะระบาดครั้งที่สองได้อีก
ม อาจจะเกิดอีกเรื่อย
ถ้าไม่ทำให้ดีนะครับ
ๆ ครับ
แบบที่สามคือแบบ ถ่วงเวลาหรือหน่วงเวลาคือแบบค่อยๆทำค่อยๆให้ห่างกัน social distancing กักบริเวณไม่ให้ออกนอกบ้านปิดล้อมไม่ให้ไปที่ชุมชนอย่างนี้ก็เรียกว่าหน่วงเวลาแบบที่สามนี่ครับก็ใช้เวลานานหน่อย
ครับ อืม
แต่ดีในแง่ที่ว่ามันไม่ป่วยทันทีไง
ครับ
มันค่อยๆป่วยแต่ระยะเวลาก็อาจจะนานนะครับเวลานานแล้วข้อดีอันหนึ่งที่ดีกว่าปิดเมืองคือมันมี herd immunity
ครับ
ถ้าหายแล้วมันก็หายไปเลยไม่กลับมาอีกแต่ถ้าแบบปิดเมืองนี่อาจจะมาได้อีกนะครับคราวนี้เมืองไทยนี่เป็นแบบไหน
บ้านเราล่ะครับ
บ้านนี้ครับตอนนี้ท่านดูอย่างนี้ ถ้าระบบของประเทศเนี่ยครับ ตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้ารายแล้วณวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาของโคราชนี่ห้าราย
ครับ
ที่ติดเชื้อถ้าทำไม่ดีคือไม่ปิดเมืองปล่อยให้ติดต่อกันมันก็จะขึ้นสูงเป็นแบบธรรมชาติเนี่ย
อื ม ครับ
ติดต่อเยอะ ก็เป็นแบบกระจายทั่วไปเข้าสู่เฟสสามแต่ถ้าทำดีแบบหน่วงเวลามันก็ช้าหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นของเรานี่ช่วงนี้เรากำลังใช้มาตรการเต็มที่แบบหน่วงเวลา
อืม
ก็คือกักบ้าน ปิดบ้านก็เรียกว่าน็อกดาวน์หรือล็อกดาวน์
ครับ
แล้วก็ใช้ social distancing แล้วก็ปิดงานต่างๆคนที่ไปอยู่เพราะคนที่เป็นนั้นเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อไหม
ครับ
ถ้าช่วยกันทำอย่างดีคือเมื่อรู้ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อก็คิดทุกคนว่ามีเชื้ออยู่ในร่างกายเพราะมันไม่มีอาการแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับ
นี่ไม่มีอาการ เป็นคนปกติละบางทีก็หายได้เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคนป่วยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนหนักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
มันใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกระจายเพราะไม่รู้ตัวเองก็ไปสังคมไปกินเหล้าไปเล่นมวยเนี่ยอย่างนี้ก็จะเข้าแบบนี้
อืม
แบบชันดิ่ง คือแบบกระจายเยอะ อาจจะเป็นหมื่นราย
โอ้โฮ
แต่ถ้าแบบนี้อาจจะลงแค่พันรายเพราะนั้นถึงพันแน่นอนพี่น้องไม่ต้องห่วงแล้ว
อืม
สี่ห้า วันต่อไปนี้ก็จะขึ้นเยอะ
เป็นการประมาณการใช่ไหมครับ?
อ่าเป็นการประมาณการว่าขึ้น ซึ่งอาจจะถึงหมื่นรายแต่ถ้าแบบ exponential คือแบบไม่ทำอะไรอาจจะถึงแสนราย
อืม อันนี้เหมือนคล้าย
นะครับ
ๆ อิตาลีไหมครับ?
ใช่ข้อเสียคือตายเยอะระบบสาธารณสุขไม่ทันแต่ข้อดีมันหลังจากคนตายแล้วคนแก่ตายแล้วนี่มันก็จะมีภูมิคุ้มกันมันก็จะไม่เกิดอีกแต่ต้องสูญเสียมหาศาลเลยสูญเสียคนตายแต่เราก็ไม่อยากอย่างนั้นเราไม่อยากให้ใครตายหรอกครับ
ครับ อืม แต่เราก็ไม่อยากแบบนั้น <chuckles> ครับ
นะเราอยากเกินแบบที่สามมากกว่านี่คือสถานการณ์ ที่เรามีห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมันจะขึ้นต่อไปอีก
แล้วก็เอามายกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่ามีความรู้เพิ่มเติมเนาะ
ใช่
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่ไม่รู้ ก็คือเขาไปตระหนกกันครับอาจารย์ครับ
เป็นความรู้ทางวิชาการ
อืม
ถ้าท่านรู้เขาเรียกว่าตระหนักท่านก็จะไม่ตระหนก
ครับ
คือไม่ตระหนกในแง่ที่ว่า เอ๊ะทำไมเคสมันขึ้นวันเดียวร้อยกว่าต่อไปอาจจะขึ้นมาห้าร้อยให้ดูนะครับอย่าตระหนก
อา ครับ ซึ่งมัก
เพราะมันเป็นเรื่องทางวิชาการที่มันขึ้น
ครับ
แล้วมันถ่วงเวลา แล้วก็ถ้าทำให้ดีมันก็จะไม่ตาย แล้วข้อดีคือจะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นแต่มันอาจจะช้าหน่อย
โอ้โฮ
เท่านั้นเองเพราะนั้นท่านถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ท่านก็ไม่ตระหนกตกใจแต่ตระหนักในวิชาการว่าเอออย่าให้มันขึ้นเคสมันขึ้นเร็วเดี๋ยวโรงพยาบาลรับไม่ไหวหรืออาจจะตายกันเยอะแล้วการติดต่อเป็นยังไงเราก็รู้อยู่
ก็จะได้สบายใจ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ตระหนักแต่ไม่ตระหนกถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นความโชคดีของประเทศไทยเรา
ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับว่า เรามีเขาเรียกว่ากระบวนการและมาตรการมันดีหรือไม่ดีต่อเขาเรียกว่าสถานการณ์อย่างไร แต่อยากจะให้อาจารย์ครับ อ ท่านหมอแหย่งครับ อยากให้บอกท่านผู้ชมว่าในตัวของท่านผู้ชมเองอะควรทำอย่างไรดี
ครับสำหรับตัวพี่น้องประชาชน
ครับ
ถ้าดูตามหลักวิชาการแล้วท่านอาจจะอยู่ในกลุ่ม แปดสิบ
อืม
ก็คือติดเชื้อแต่ไม่มีอาการหรือเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเนี่ย
ครับ
ถามว่าฉันจะต้องไปตรวจไหม
อา <chuckles>
ว่าฉันมีเชื้อไหมไม่จำเป็นครับ
ครับ
ท่านปฏิบัติตัวไว้เลยว่าเหมือนกับทุกคนอย่างผมนั่งกับเอสเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องนั่งห่างหนึ่งเมตรอะ social distance เพราะว่าเชื้อโรคนี่เกินหนึ่งเมตรมันตายพอไอแคกไปนี่มันอยู่ในอากาศแค่สี่นาทีถ้าร้อนๆก็อยู่ได้ห้านาที
ครับ ครับ
ถ้าเย็นอย่างนี้อาจจะอยู่ได้ถึงสิบนาทีแต่มันไม่กระโดดไปมันก็ตกซะก่อนก็ไม่ติดต่อก็ห่างกันหนึ่งเมตรถ้าไปในสังคมเราก็ปิดแมสนะครับต้องคิดว่าท่านอยู่ในกลุ่มที่ติดเชื้อแล้ว
ครับ <chuckles> อืม
เพื่อจะชะลอการติดต่อถ้าทำได้สิบสี่วันเชื้อมันหมดไป
ครับ
มันก็ไม่มีเชื้อเพราะฉะนั้นให้ท่านปฏิบัติตัวเองเหมือนกับคนอื่นติดเชื้อเหมือนกับท่านติดเชื้อแต่ถ้าท่านมั่นใจว่าโอ้ฉันไม่ติดเชื้อหรอกก็ไปสังสรรค์แต่ว่าถ้าคนเดียวติดเชื้ออยู่
อา <chuckles> ครับ
มันจากหนึ่งเป็นร้อยมันไม่ใช่จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวของท่านตอนนี้ขอให้ปฏิบัติตัวเหมือนกับท่านติดเชื้อซึ่งมันเป็นเชื้ออยู่ในกลุ่ม
ใช่แล้ว อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอาการอะไร
ให้คิดว่าเรา น่าจะมี
ครับแต่ถ้าท่านติดเชื้อจริงๆเริ่มมีอาการ
<chuckles> ครับ
ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มสิบห้าคือเริ่มไอเจ็บคอเป็นไข้ก็ไปรักษาไปให้น้ำเกลือไปยาลดไข้
อ๋ออย่างงั้น อาการก็คือไอ
ครับเริ่มมีอาการก็ไปหาหมอ
ไอใช่ไหมครับ?
ไอไข้ไข้สามสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
ไอเจ็บคอ
อา
หายใจหอบถ้ามันลงปอดก็หอบมากอันต้องรีบไปหาหมอหมอก็จะให้น้ำเกลือให้ยาขยายหลอดลมให้ยาแก้ไอและยาตัวหนึ่งคือพาพาวิพาริเวีย
ครับ อืม โอ้ ครับ
เป็นยาที่ลดการแบ่งตัวของไวรัสมันก็เป็นยาอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าไปหาย
นี่แหละ <chuckles>
ถ้าโชคดีไม่ใช่โชคดีอะ
<chuckles>
โดยปกติจะหาย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
โดยเฉพาะเด็กนี่แทบไม่เป็นไรเลยยกเว้นคนแก่อายุหกสิบขึ้นไปที่ไม่แข็งแรงอย่างผมนี่หกสิบขึ้นไปก็ไม่เป็นไร
อืม ภูมิต้านทานน้อย ครับ
ถือว่าแข็งแรงนะครับ
รักษาได้ใช่ไหมครับนี่ท่านผู้ชมจะได้
รักษา ไม่แทบไม่ต้องรักษาก็ได้ถ้าคน
<chuckles>
ร่างกายสุขภาพดีเชื้อเข้ามาก็เป็นนิดหน่อยหรือถ้าเป็นมากก็ไปโรงพยาบาลก็หาย
อืม ครับ
แต่อย่าชะล่าใจนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กลับจากกรุงเทพเนี่ยที่น่าเป็นห่วง
อา
ท่านจะเป็นของน้อยค่าพ่อแม่ไหม
<chuckles>
เพราะท่านเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเชื้อไปสู่พ่อแม่ของท่านตายนะครับ
ทางอ้อมใช่ไหมครับ?
ไม่ทางอ้อมทางตรงถ้าท่านติดเชื้ออยู่ท่านมากินข้าวกับพ่อแม่ใช้เสื้อผ้าด้วยกันใช้ขันด้วยกันพ่อแม่ตาย
อ๋อ อืม ครับ อืม
ประเทศอิสราเอลนี่ครับถ้าอ่านข่าวดูเขาปล่อยอิสระปล่อยธรรมชาติเพื่อเกิด
ครับ
herd immunity แต่เขาดูแลเฉพาะคนแก่เอาคนแก่ออกไปเลย
อืม เน้นเลย
แยก ห้ามลูกห้ามเต้านี่มาสัมผัสกับพ่อแม่แยกคนแก่มา
ครับ
แล้วปล่อยให้เด็กติดไปเพราะติดเชื้อมันไม่ตายไงมันสร้าง
อืม
herd immunity
โอ้โฮ
มันก็ดีแต่ว่าของเราคงแยกอย่างนั้นยากนะครับอิสราเอลประเทศเขาเล็กแล้วเขาจริงจังเขาไม่ปิดประเทศเหมือนเมืองจีนเมืองจีนปิดประเทศมันไม่เกิด
ใช่
herd immunity ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะมาอีกเพราะฉะนั้นเขาใช้แบบอิสราเอลนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ของเรานี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดผมว่าเหมาะสมอ่ะเราไม่สามารถแยกออกไปได้เด็ดขาดเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์ไต้หวันไทยนี่ทำเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ทำแบบเมืองจีนนี่มีประเทศเดียวที่ปิดเด็ดขาด
อืม
ที่เดิมจะปล่อยแบบธรรมชาติก็อังกฤษอเมริกาอิตาลีตอนนี้หันมาใช้แบบที่สองแล้ว
ครับเห็นตัวอย่างแล้วล่ะ
คือแบบ ปิดเมืองล็อกล็อกดาวน์
ครับ
แล้วก็ social distancing แล้วใช้แมส แล้วใช้ความสะอาดเพราะเชื้อนี่มันอยู่กับโต๊ะนี่ ได้แปดชั่วโมงแต่ถ้าไอนี่มันอยู่แค่
ครับ
สองถึงสามนาทีเพราะฉะนั้นการล้างมือกินของร้อน
อืม ใช่ช้อน
มันจึงสำคัญที่สุดมันอยู่ในน้ำนี่
อา
หนึ่งหนึ่งเดือน นะอยู่ในน้ำเนี่ย
ครับ
อยู่ในตู้เย็นยิ่งยาวนานยิ่งต่ำยิ่งอุณหภูมิต่ำเนี่ยยิ่งอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นการล้างมือการอย่าเอามือมาสัมผัสกับปากการไปจับโต๊ะจับเก้าอี้จับ ห้องแอร์หรือลิฟต์หรือราวบันได
ทุกการสัมผัสครับ
สัมผัสเสร็จล้าง เจลนะครับสำคัญกว่าใส่แมสด้วยซ้ำไปแล้วแมสนี่ไม่ต้องไปหาหน้ากากอนามัยหาหน้ากากผ้าก็พอเพียงในการป้องกัน
อืม <chuckles> อ๋อ
นะครับ
บางคนบอกว่าอยากได้ที่แบบมีคุณภาพดีสูงสุด
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นบางทีอันตรายมากกว่าแล้วไปแย่งหมอให้หมอพยาบาลซึ่งเขา
หรือมันหายใจลำบากเหรอครับ <chuckles>
ใช้กับคนไข้นี่ใช้อยู่เป็นประจำหน้ากากผ้าบางทีก็ หายใจได้คล่องกว่า
อ๋อ ครับ
มันอยู่ที่การใช้จนชิน
ครับ
นะครับหน้ากากอนามัยสิที่เราจับเข้าจับออก
อืม
บางทีมือก็ไปสัมผัสแล้วเชื้อมันก็ติดอยู่หน้ากาก อันตรายมากกว่าไม่ใส่
ครับ แล้วอาจารย์แนะนำว่า
เราใช้ทีเดียวก็ทิ้งด้วย
หน้ากากสำหรับคนในชีวิตประจำวันน่ะ แบบไหนก็พอ
ใช้หน้ากากผ้าก็พอเพียง
อืมครับ
หนึ่งเป็นการหนุนช่วยโอท็อปช่วยชาวบ้านแล้วก็มันซักได้แล้วก็ประหยัดแล้วไม่ต้องไปแย่งหน้ากากอนามัยทำให้ราคาแพง
เห็นแต่ละคนบอกว่ามีแม่บ้านผลิตเองใช้เอง
ครับ ใช้แม่บ้านเองใช้ดีที่สุดนะครับตอนนี้
ครับโอ้ อย่างงั้นก็ป้องกันได้
ในการป้องกันตัวเองนี่คือโควิดที่ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ
อยากจะเล่าให้ท่านฟังครับ
และท้ายนี้ก่อนจะจบเบรกแรกของเราครับ อยากให้นะครับอาจารย์เนี่ยฝากไปถึงท่านผู้ชมว่า อยากจะให้เตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็เปิดใจกับสถานการณ์ก้าวต่อไปอย่างไรครับ
ใช้หลักเกณฑ์ที่ดีสุดคือตระหนัก แต่ไม่ตระหนกตกใจอันที่หนึ่งอันที่สองต้องรู้วิชาการในการป้องกันตัวเองใช้หลักการว่าคนที่อยู่ข้างเรานี่ติดเชื้อแล้วเราก็ติดเชื้อแล้วเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันไม่ให้ติดต่อคือใช้หน้ากากผ้าสำหรับคนทั่วไปยกเว้นเรามีอาการจึงใช้หน้ากากอนามัย
อา ครับ ครับ
แล้วกินของร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแล้วก็ให้ยืนห่างกันสองเมตรปลอดภัยที่สุดเวลาประชุมเราอยู่ในสังคมถ้าอยู่แออัดก็ใช้แมสแล้วก็ล้างด้วยเจลบ่อยๆเวลาเข้าห้องไปจับโต๊ะจับเก้าอี้ถ้ามันมีเชื้อหยดอยู่อันเดียวเนี่ย
ครับ อืม
แปดชั่วโมงมันอยู่กับโต๊ะอยู่กับเก้าอี้อยู่กับราวบันไดนี่นะครับเพราะฉะนั้นต้องล้างมือบ่อยๆเชื้อมันตาย
ครับ
ทุกครั้งถ้าปฏิบัติตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะมีความรู้แล้วไม่ติดต่อคนอื่นคนอื่นก็ไม่ติดต่อเราลูกหลานเราก็สบายใจด้วยก็เป็นช่วยเหลือทางสังคมด้วยครับ
ครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่นะครับอาจารย์อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับแฟนรายการของรายการพัฒนาโคราชเนี่ยได้อัปเดตสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นความรู้ของตนเองนะครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนทัศนคติจากตระหนกเป็นตระหนักดีกว่านะครับแล้วก็รวมไปถึงนี่แหละพอตระหนักดูแลตัวเองและคนรอบข้างที่ดีเนี่ยสถานการณ์ของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับก็จะเขาเรียกว่าค่อยๆดีขึ้นในลำดับต่อไป นะครับสำหรับช่วงนี้ครับเราขออนุญาตไปพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็พบกันกับอาจารย์นะครับได้อีกหนึ่งเบรกนะครับสักครู่เจอกันครับ
พัฒนาโคราช